เดินกลับไปค่ะพี่เปียก
Action action
อ่าวันนี้ วันวันนี้วันวันที่
ไม่ใช้ไม้ได้ไหมเนี่ย
ที่สุดแล้วนี่นะ
เอาไม้เท้าออกได้ไหมคะ
ไปไม่ได้
ไม่ได้ละ
แกล้งหรือเปล่าลองออกดิ
ไม่ได้ขายมันรับมันรับไม่ได้
ไม่ได้เลย
ไปไม่ได้
ล้มใช่ไหมคะ
ไม่ร่มแต่มันไปไม่ได้
เอาไปไม่ได้ค่ะ
แค่นี้ลอง
แสดงว่าขาข้างนี้ไม่มีแรง
นี่มันละครั้งนี้มันลงน้ำหนักไม่ได้
ขาข้างขวา
มันก็เจ็บสองข้างเดี๋ยวนี้มันเจ็บสองข้างเลยนะ
ค่ะ
แต่ข้างนี้
อ่าเดินมาเดินมาเดินมา เดินมาให้ถึงเดี๋ยวจะให้ใช้ของ
เดี๋ยวมี
อ้าว
เออกระชับกระเฉงเลย
เอา
อ้าวบันทึกนี่หว่านี่
ก็บอกแล้วไงเปลี่ยนฟังก์ชันใหม่เอาได้เปลี่ยนให้ก่อน
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งไม่เป็นไร
แต่พี่คนนี้มองมา
มามองทางนี้ค่ะ
ถ่ายกล้องคนละทัวร์
มากล้องตัวนี้ด้วยค่ะมันจะไปสอง
มามาฝั่งนี้นะครับ อันนี้ก่อนหนึ่ง
สองสาม
ค่ะวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะคะดิฉันนะคะได้มาเจอกับพี่เปียกค่ะฉันได้ไปบรรยายที่บ้านของท่านนะคะ ที่วังกระทะค่ะ วันนั้นนะคะท่านมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพคือต้องใช้ไม้เท้าเดินนะคะ แต่วันนี้ค่ะที่ฉันมาเห็นแล้วมีความภาคภูมิใจมากค่ะ เชิญพี่เปียกเดินเดินมาหน่อยค่ะ เนี่ยค่ะ วันนี้พี่เปียกไม่ต้องใช้ไม้เท้าแล้วค่ะ แล้วก่อนที่พี่เปียกใช้ไม้เท้าเนี่ยพี่เปียกเป็นอะไรอยู่คะ
อยู่เฉยๆก็มันเจ็บเจ็บขาเลยนะเจ็บขึ้นมาขัดมันเดินไม่ได้เลย เวลาเดินต้องพูดไปที่ที่เห็น
ค่ะค่ะแบบที่เห็นดีใจไหมพี่
ลองเดินไปไกลๆด้วยครับ
ลองเดินไปไกลๆค่ะ เนี่ยค่ะและได้ข่าวว่าตอนนี้พี่ไปเก็บข้าวโพดรับจ้างหักข้าวโพดได้แล้วเหรอ สุดยอดไหมคะ
สุดยอด
สุดยอดค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์อาโชว์หน่อย เนี่ยค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ไบโอสเปรย์นะคะ วันนี้มาถ่ายถ่ายถกถ่ายทำวันนี้หนูขออนุญาตเผยแพร่เพื่อเป็นวิทยาทานนะคะ ค่ะอนุญาตนะคะ ไม่มีลิขสิทธิ์นะคะ ค่ะ